เอฟ ซี ของบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเพิ่นเอาของมาฝากเพิ่นมาหลายเที่ยแล้วงวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเอาไว้มาฝากแต่ว่าบ่าวบรรณ์บ่ได้รับเนาะ <laughs> เพราะว่าบ่ได้พ้อกันในเที่ยเพิ่นนำหาบ่าวบรรณ์อยู่สามมื้อเพิ่นขออนุญาตบ่ให้เห็นหน้าเด้อครับ เอฟ ซี มาจากอำเภอจังหวัดใดนะครับ
โคราช
มาจากโคราชครับขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งเดินทางปลอดภัยเด้อครับเด้อครับขอบคุณครับ โลเท่าไหร่พี่หัวหน้าอีหลอก
สิบห้าบาทครับ
โอ้โลสิบห้าบาทเอาไปหลายตัวดิไหม
ครับ
นี่บ่โลหนึ่งกำหนึ่งนี่บ่
โลกลัวครับ
โอ้ครับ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 เอาไปจังหวัดใดเนาะ
ไปกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์เด้อพี่น้องทางกาฬสินธุ์เด้อ อีหลอกเด้อครับเด้ออืม
เพื่อให้เมฆตลาดกลางดง
ตลาดกลางดงกาฬสินธุ์เด้อ นี่อ้ายนี่เพิ่นเอาไปเออ เออ ตลาดเนี้ยก็
ตลาดกลางดงครับ
กลางดงระแนง
ละแนงบ่อ๋อกลาง
จ้า จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
โอ้จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ แวะไปอุดหนุนเพิ่นแวะไปให้กำลังใจเพิ่นอืม สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้วันที่ยี่สิบสามนี่พี่น้องยี่สิบสามมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง อยู่กันที่ตลาดช่องจอมตลาดสดช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อย่ำเสาเด้อตลาดเสาช่องจอม วันนี้บ่าวบรรณ์มาสายพี่น้อง มาสายจักหน่อยมาเกือบแปดโมงพี่น้อง มาเบิ่งพาพี่พาน้องมาเบิ่งตอนสายมันสิเหลือยังให้พี่ให้น้อง ให้น้องขายเนาะพี่น้องเนาะ
หวานด้วยใช่
ก็เห็ดเผาะก็ยังมีมีคือเก่าพี่น้อง วันนี้เห็ดเผาะเท่าไหร่เนี่ย
หกบาท
นั่นเนี่ยวันนี้เห็ดเผาะเท่าไหร่
อันนี้เหรอ
ครับหกสิบบาทพี่น้อง หกสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เห็ดเผาะพี่น้องนี่เป็นผู้ป่าปลากระแยงซะหน่อย อันนี้เป็นผักสาบเพราะพี่น้อง
สาบ
ผักสาบโลเท่าไหร่นึง โล
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทพี่น้องผักสาบเด้อ ปลากระแยงปลากระแยง
ปลาเทตี
วันนี้อันนี้เท่าไหร่ ไอ้ดอกกระเจียว
ที่โลแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
โลนึงแปดสิบ
แปดแปดสิบบาทพี่น้อง ปลากระแยงนี่คือที่โลห้าสิบบาทเนาะเห็นเนาะ
เอาไหมเอาหนู
ครับ
ไปได้สองโลย่าง
สองโล
สองโล
สองโลพอดีครับสองโลพอดี อิลีดเป็นย่างเลยพี่น้องเลยอิลีดอิลีดอิลีด อีปรากฏปรากฏ นี่แม่ค้าคนไทยกับไปเหมือนเราพี่น้องแม่ค้าคนไทยก็ ซื้อหมดแล้วมื้อนี้เริ่มต้นที่หกสิบเด้อพี่น้องเด้อ ผักหวานเนาะพี่น้องงามๆเนาะ ล้างแล้วเรียบร้อย ยังคงหลายคือเก่าพี่น้อง นี่ก็ เหลือแต่แม่ค้าพี่น้องนั่งอยู่นี่ หน่อไม้พี่น้อง หอย
มังกี่บ้านเลย
เนี่ยวันนี้หน่อไม้เท่าไหร่เนี่ย
หน่อไม้
ครับ
ไม่รู้ราคาเท่าไรเลยนี่ซื้อเขาไม่ได้ถามเลย
เหรอ
ยังไม่ได้คิดเงิน
อ๋อ
ไม่รู้
ไม่รู้ บ่หูจักบาทเพื่อนพี่น้อง วันนี้หน่อไม้เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งพี่น้องตกโลละสิบบาทพี่น้องหน่อไม้ หวายเด้อพี่น้องเด้อหวายโลละร้อยห้าสิบ ไอ้นี่ก็ หกสิบบาทพี่น้อง โอ้ยปลาของขาวจูนพูนพี่น้องนี่เป็นฝ่ายนี่เป็นหนังเลยพี่น้อง
มีไฟ หนัง
นั่ง
เทเททั้งหมดค่ะ
อ๋อหนังแท้ๆทั้งหมดโลเท่าไหร่หนังแท้ๆทั้งหมด
สองร้อยห้าสิบจ้า
โอ้มันขึ้นแน่น้อยหนึ่งอ่ะตัวนี้เนาะ
แต่ละคนตีนังกระเต้าใจ
อืม ฟังทางนี้ดอกกระเจียวเนาะพี่น้องดอกกระเจียวดอกกระเจียว หอยพี่น้องพี่น้องหอย หอยหอยมื้อนี้ร้านนี้หอยอย่างเดียวพี่น้องหอยหอย มีแต่หอย สายเลยพี่น้อง หอยหน้าเด้อพี่น้องที่เป็นหอยหน้าพวกนั้น หอยนาหอยนา เออหนูหนู เออหลัง สบายแท้ สายมามันสายมื้อนี้ บ่เหลือคนแล้วมื้อนี้ ทานในคงร้อยหกสิบแล้วพี่น้องถ้านั่นก็เป็นไข่มดแดงเนาะพี่น้องเนาะ ไข่มดแดงเป็นหลังไข่มดแดง ที่หลอกสิบห้าบาทพี่น้อง เพาะฝ่ายเพาะหนังก็ยัง หกสิบบาทพี่น้องกับสองร้อยบวกเนาะพี่น้องเนาะ
ตีไปร้อยสามสิบ เออทอนลูกแปดสิบมาถูกแล้ว
ฮะ
พี่นินกี่บาท
นี่ ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องมาสายๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบรรณ์มาสายๆเนาะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากเห็ดเผาะตลาดช่องจอมฝากบ่าวบรรณ์บ้านท่ง ครับโอกาสหน้าพบกันไหมครับ สวัสดีครับ